โอเค อ่ามาละ ไหนใครส่งการบ้านแล้ว เดี๋ยวครู ครูไม่ถามดีกว่า ครูสามารถตรวจดูได้นี่เห็นไหม จะมีรายชื่อเลยนะครับ มีใครส่งไม่ส่งนะ เดี๋ยวดูก่อน นี่เห็นไหมมีส่งมาแล้วนะครับ มีส่ง มีน้องอะตอมส่งมาแล้วตามรายชื่อนะอะตอมข้าวแป้งอูจี้แอป น้องเดือน ใบเฟิร์นเล็ก น้องนิชา น้องการ์ตูน น้องเฟิร์ส น้องไพ น้องมิมี่ น้องเนส น้องไททัน มิมี่นี่ไม่ต้องตกใจนะครับ ไม่ใช่เด็กใหม่นะฮะ นามแฝงของครูอ้อนครับ <laughs> น้องเนส น้องไททัน น้องไอติมนะครับ แล้วก็น้องเฟิร์ส น้องโบนัส น้องบิ๊กไบค์ น้องจูเนียร์ น้องไอเดีย น้องลูกว่า น้องแพนเค้ก น้องกาย น้องเฟรม น้องฟอร์ด น้องพี ปู น้องหนูนา น้องบอส น้องมาอี้ วีต้า โอ้โห เยอะเลยนะเนี่ย ออกัส นะครับ โอ้โห ออกัส โซเฟีย หญิง นะครับ ส่งมากันเยอะเลยครับ ใครที่ยังไม่ได้ส่งก็เข้าไปทำได้นะ ในลิงก์ในในไลน์นะครับ จริงๆ ข้อสอบตรงนี้นะลูก เวลาลูก ลูกทำเสร็จแล้วนะครับ เวลาลูกทำเสร็จหมดแล้วเนี่ยข้างล่าง กดส่งใช่ไหมเวลาลูกกดส่งนะครับ ขอโทษลูกขอโทษ เวลาลูกกดส่งเนี่ยนะครับ มันก็จะขึ้นคะแนนของลูกขึ้นมาโดยอัตโนมัติเลยเนาะนะ แต่ว่าก็ ไม่อยากให้ซีเรียสอะไรมากมายเนาะเป็นการคำถามสนุกสนุกก่อนการเรียนนะครับ นี่ลองดูค่าเฉลี่ยของพวกเราไหม มีคนตอบถูกอยู่ทั้งหมด กี่คนเลยสองคนนะครับ ตอบตอบได้เต็มเลยนะ มีสองคนนะครับ ส่วนใหญ่ตอบเก้า อืมแล้วก็รองลงมาเป็นแปดเป็นเจ็ดนะครับ เนี่ยเนาะนี่เป็นคะแนนเนาะ เออหลายคนก็ ส่วนใหญ่ครูว่าผิดข้อนั้นแหละข้อห้าเนาะ <laughs> ข้อห้าที่จะงงนิดๆนะครับ อันนี้คุณครูก็ดูได้นะฮะนี่เราออกแบบเป็นแบบทดสอบ มันทั้งแบบมีตัวเลือกมีทั้งเป็นแบบ เขียนตอบก็ได้นะครับ มันก็ประมวลผลให้เราโดยอัตโนมัติเลยเนาะ โอเคนะครับ นี่ก็ ถามเรื่องการบ้านนิดหน่อยนะครับเอาละเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องเข้าราวของพวกเราดีกว่านะครับ นี่ครูเตรียมไว้แล้วเนาะ วันนี้จะลองเป็นวิชาคณิตศาสตร์นะครับ นี่นะครับเป็นเรื่องของสนุกกับจำนวนครับ เลขพันถึงเลขแสน นะครับ เออจำนวนตั้งแต่พันถึงแสนนะครับ แต่ว่า ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นเนาะกูจะถามนิดนึงแล้วกันนะเออ ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องนะครับนี่เป็นจุดประสงค์เนาะเวลาเด็กๆเรียนเรื่องนี้จบแล้ว เด็กๆจะต้องทำอันนี้ได้นี่นี่นะคือต้องอ่านจำนวนนับหลักแสนได้ถูกนะครับ ถ้าเรียนแล้วอ่านไม่ได้แสดงว่า ไม่ผ่านนะไม่ผ่านยังมีสอบด้วยนะ จะมีสอบด้วยจะมีแบบฝึกหัดให้ทำด้วยนะครับ เออ เดี๋ยวขออนุญาตรับเพื่อนเข้ามาก่อนนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตรับเพื่อนเข้ามาก่อนเนาะอ่าโอเคอ่าได้แล้วเดี๋ยวจะไปต่อเลยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ ว่า หน้านี้เดี๋ยวแป๊บนึงอ่าโอเค จำนวนนะครับก่อนที่จะเข้าไปเรื่องของการอ่านเลขหลักแสนเนาะ เรามาดูเรื่องราวของจำนวนกับการเปรียบเทียบในภาษาไทยนะ อันนี้ครูนิกเอกภาษาไทยเนาะ คุณเองสอนผิดอ่ะ ไม่ว่ากันนะฮะ จริงๆแล้วในภาษาไทยเรานะลูกมันจะมีเขาเรียกว่า มีเรื่องเรื่องของการใช้ภาษาเเรื่องของการใช้จำนวนอยู่ในภาษาด้วยเด็กเคยได้ยินคำนี้ไหมอ่ะ นี่มีรูปภาพเห็นไหมแจ็คสเปโร่แจ็คสเปโร่เขาเป็นอะไรครับเด็กๆใครอยากตอบยกมือหน่อยแล้ว ใครอยากตอบอ่ะเดี๋ยวครูขอไปดูก่อนยกมือได้นะครับแจ็คสเปโร่เขาเป็นอะไร อ่ามายี่มายี่จะตอบนะครับอ่าเดี๋ยวมายี่ตอบนะครับ อ่ามายี่ตอบได้นะครับ อาควร อ่ายี่ตอบเลยครับ
คือราชาโจรสลัด หรือโจรสลัด
อ๋อ ครับผมมากเก่งมากครับมายี่มายี่รู้จักแจ็ค
แจ็คสเปโร่
ครับ มายี่รู้จักแจ็คสเปโร่ไหม
แจ็คสเปโร่
อ่าน้องไททันก็ตอบแจ็คสเปโร่มานะครับ ไท ไททันก็ตอบแจ็คสเปโร่มาเนาะ เอ้ควรควรกด ล็อกเสียงอีกที เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ <coughs>
ขยันมัน
โอเค ตอนนี้ได้ยินเสียงคุณเอกไหม มันค้างที่ครูอ้อนแล้วครับ อันนี้ล็อกคุณเอกล็อกแล้วครับ แต่ว่าเสียงคุณเอกไปนู่นไหม ไม่ไป โอเคอ่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วอ่าโอเค ต่อนะครับเดี๋ยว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 ขออนุญาตล็อกเสียงอีกรอบหนึ่งนะครับ โอ้ตอนนี้มีคนเข้ามาสามสิบเอ็ดคนเนี่ย เยอะมากเลยนะ เอาละครับตอนนี้ได้ยินเสียงคุณเอกแล้วนะครับ ชัดแจ๋วเลยเนาะเอาละมาเราก็มาต่อกันเลยนะครับแจ็คสเปโร่เป็น เป็นดาราฝรั่งเป็นตัวละครฝรั่งนะเรื่องของ โจรสลัดต่างๆพวกนี้นะครับ ชื่อแจ็คสเปโร่แปลว่านกกระจอกนะครับ แต่ว่าไอ้แจ็คสเปโร่มาเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ นะ เด็กๆเคยได้ยินคำนี้ไหมอ่ะโจรห้าร้อยเออเคยได้ยินไหม เออโจร โจรห้า
เฮ้ย
นะครับโจรห้าร้อย อ่าไททันไททันอย่าเดี๋ยวนะครับอ่าโอเคต่อนะครับ ตอนนี้ตอนนี้เสียงคุณเอกได้ยินไหมคุณอ้อนเช็คเสียงหน่อย ได้ยินในจอใช่ไหมอ่าโอเคนะครับ โจรห้าร้อย มันคืออะไรนะมันหมายความว่าอันนี้เลยใช่ไหม มีโจรอยู่ห้าร้อยคนจริงหรือเปล่าอืมใครว่าจริงยกมือขึ้นอ๋อ โจรห้าร้อยหมายถึงมีโจรอยู่ห้าร้อยคนจริงไหม ใครว่าจริงยกมือขึ้น
ไม่ใช่
ไม่มีคนยกมือสักคนเลยอ่า
ไม่ใช่เป็นชื่อเรียก
หลายคนว่าไม่จริงแล้ว
ไม่ใช่ มันเป็นชื่อเรียก
เป็นชื่อชื่อเรียกชื่อเรียกยังไงลูก อ่าโจรห้าร้อยจริงๆแล้วไม่ได้มีหมายถึงโจรมีมีห้าร้อยคนมันไม่ใช่นะ โจรห้าร้อยครับ นี่ไม่ได้หมายถึงมีโจรห้าร้อยคนไม่ใช่นะครับแต่โจรห้าร้อยเป็นภาษาไทยนะเป็นการเปรียบเปรยว่าโจรมันมีจำนวนมากครับ คนโบราณเขาไม่มีความรู้เนาะนับหนึ่งถึงร้อยไม่เป็นนับหนึ่งถึงพันไม่เป็นอย่างเงี้ยเขาก็เห็นเยอะๆเขาก็บอกโจรห้าร้อย ใช่ไหมมันมาเยอะไง นะเพราะฉะนั้นคำว่าห้าร้อยในภาษาไทยเนี่ยบางครั้งก็ไม่ได้แปลว่าห้าร้อยนะแต่แปลว่าจำนวนมากได้ด้วยนะครับทีนี้ มาดูอีกอันหนึ่งนี่หลายคน หลายคนเคยอาจจะเคยได้ยินนะเดี๋ยวนะรูดม่านไปแล้ว นะครับรูดม่านไปแล้ว นี่ครับ มีการเปรียบเทียบจำนวนที่มันมากกว่าห้าร้อยไหม เด็กๆลองคิดดูสิ เอออะไรก็ตามที่มันรู้สึกมันมากกว่าห้าร้อยอ่ะ มีไหม ลองคิดดูนะ หลายคนทำหน้าคิดนะอ่าเฉลยแล้วกันนะครับมี นี่ครับเห็นเพื่อนเราไหม เพื่อนเขาทำกำลังทำเป็นยังไงครับเนี่ย <laughs> ใครอยากตอบเร็วเดี๋ยวให้ตอบเดี๋ยวปลดเสียงให้ตอบนะครับใครอยากตอบ ใครอยากตอบแชทมาเลยครับอืม ใครอยากตอบยกมือขึ้นนะครับ พอมีคุณแม่ทำงานอยู่ก็ฟังไลฟ์สดด้วยเนาะ อ่าน้องอะไรเอ่ยน้องโบนัสเหรอลูกโบนัสนอนเรียนเหรอครับ โบนัสให้นั่งเรียนดีๆนะลูกนะ เออให้นั่งเรียนนะครับไม่นอนเรียนนะครับถ้านอนเรียนแล้วเดี๋ยวง่วงนะครับ อารีบลุกเลยนะครับเอาใครอยากตอบครับ เพื่อนเขากำลังเป็นยังไงครับยกมือได้ครับ เดี๋ยวครูไล่ดูเนี่ย เอ๊ะ
ปวดฟัน
ใครครับ ไตตันบอกปวดฟันใช่ไหมอืมอ้าวปวดฟันนะไตตันบอกปวดฟันนะครับ ว่าตอนนี้ขึ้นหน้าจอคุณเองใช่ไหม อ่าใช่ หน้าจอของคุณเองใช่ไหมครับโอเค มันมีคำนี้ครับลูกถ้าลูกเคยได้ยินเนาะ นี่ครับ ปั๊บ ปวดฟันอย่างแสนสาหัสเนี่ยเห็นไหม ปวดฟันแบบแสนสาหัส โอ้ปวดเป็นแสนเลยเหรอลูก <laughs> แสนสาหัสหมายถึงคำว่าแสน ถ้าไม่ได้หมายถึงตัวเลขนะจะแปลว่ามากครับ มากยิ่งกว่าห้าร้อยอีกอะใช่ไหมเออนี่นะมีตัวอย่างหนึ่งในภาษาไทยนะ นี่เห็นเพื่อนเราไหมไม่ใช่เห็นเพื่อนนี่เห็นเห็นพี่ไหม พี่เขาเป็นยังไงลูกปวดท้องใช่ไหม ทรมานเลยเนาะเคยได้ยินคำนี้ไหม สุดแสนจะทรมานเห็นไหม มีคำว่าแสนอยู่ในภาษาไทยด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นแสนไม่ได้แปลว่าจำนวนอย่างเดียวนะแต่แปลว่ามาก ทีนี้มันมากยังไงอ่ะ เราลองมาเปรียบเทียบเป็นจำนวนดูเนาะเออนะครับ นี่ครับแสนเพราะฉะนั้นแสนก็หมายถึง จำนวนมากเช่นเดียวกับห้าร้อยครับ เช่นเดียวกันนะฮะแต่ ครูถามแล้วนะ อ้าวค้างแป๊บหนึ่งนะครับ มีเพื่อนเราขอเข้ามาโอเคครูเหน่งคลิกรับเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวลองเปรียบเทียบดูนะฮะ คำว่าแสนกับห้าร้อยครับเด็กๆคิดว่าอันไหนครับถ้าถ้าไม่พูดถึงจำนวนนะอันไหนมันมากกว่ากันรู้สึกว่ามันแบบ เยอะกว่ากัน อ้าวใครจะตอบยกมือขึ้น ใครจะตอบยกมือขึ้นครับไม่ตอบคุณไม่ไปนะ ใครจะตอบยกมือขึ้นเลยครับอ้าวไม่ไม่ต้องกด กดไมค์เองนะไตตัน
ห้าร้อย
อ่าไตตันไม่ต้อง ไตไตตันครับถ้าถ้าครูจะให้พูดครูจะเป็นคนปลดไมค์ให้นะครับไม่ต้องปลดเองนะครับโอเคนะ อ่าเดี๋ยวใครจะตอบครับผมอ่าลองดูนะครับ ยกมือขึ้นยกมือขึ้นเลยครับ อ่ามีน้องออกัสเนี่ยให้ออกัสตอบเลยเนาะ ออกัสว่าแสนกับห้าร้อยอันไหนมันมากกว่ากันอ่ะ ตอบเลยลูก เอาแสนกับห้าร้อยอันไหนมากกว่ากันครับ ไม่ได้ยินเสียงออกัสเลยครับเอาปากใกล้ๆจอหน่อยเร็ว อ้าว ตอบว่าไงครับ ฮะ ไม่ได้ยินลูกไม่ได้ยินเลย แสนเหรอครับถ้าแสนพยักหน้าหน่อยลูก ถ้าผมว่าแสนพยักหน้าอ๋อออกัสว่าแสนนะครับ โอเคอ่ะเดี๋ยวปิดเสียงออกัสก่อนเนาะเอาใครจะตอบอีกครับแสนกับห้าร้อย ความรู้สึกอะรู้ว่าอันไหนมันมันเยอะกว่ากัน ลองดูไหมเดี๋ยวครูไล่ดูเนาะ อ๋อมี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  มีน้องเนทครับเดี๋ยวให้น้องเนทตอบเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวขอปลดเสียงให้น้องเนทก่อน เอาเนทตอบเลยครับ แสนเหรอครับ โอเคเนทก็บอกว่าแสนนะครับโอเคเอาเฉลยเลยแล้วกันเนาะ <laughs> เฉลยเลยแล้วกันเดี๋ยวคนที่ยกมือค้างไว้เอามือลงก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมีให้ตอบอีกเยอะเลยครับ โอเคตอนนี้ได้ยินเสียงนะน้องมาได้ยินเสียงพ่อใช่ไหมครับ โอเค ป่ะเดี๋ยวเรามาหาคำตอบว่าแสนกับห้าร้อยอันไหนมากกว่ากันนะครับ หลายคนบอกแสนอ่ะทีนี้เรามาดูตารางตรงนี้นะครับ นี่เป็นตารางที่เราคุ้นเคยกันเนาะ เป็นแสดงจำนวนหลักด้านนี้ก็คือหลักหน่วยนะครับ ด้านนี้ก็หลักสิบ หลักร้อยหลักพันแล้วก็หลักหมื่นแล้วก็หลักแสน กูจะโชว์ตัวเลขตัวเลขแรกเลยนะครับ the first number นะครับดู เลขสอง number two ใครอยากจะอ่านจำนวนนี้ไหมง่ายง่าย ยกมือได้ครับ เดี๋ยวครูไล่ดูก่อนเนาะใครอยากตอบครับยกมือได้ครับ เลขเนี้ย หรือว่าเห็นว่ามันง่ายไป ไปง่ายๆรีบๆตอบนะลูกนะเดี๋ยวจะไปเจอยากๆนะครับ <laughs> ไหมมีคนจะตอบไหม ตอบได้นะครับผมไม่มีคนตอบเลยเหรอว้าคุณเองพูดอยู่คนเดียวเนี่ย เอาใครจะตอบครับ เลขอะไรเลขอะไรอ่านว่าเท่าไหร่ จำนวนอะไร จำนวนอะไร อ่ะไม่ ว่าอาจจะว่ามันมันง่ายเนาะ น่าจะ เดี๋ยวครูขอไล่ไล่ล็อกเสียงแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ตอนนี้ได้ยินเสียงคุณเองนะครับ เพราะว่าคุณเองต้องเช็คเสียงตลอดเพราะว่ามี มีผู้ปกครองมีเด็กนะครับ ที่ ที่ไปปลดล็อกเสียงเองเนาะ มันทำให้เสียงคุณเองขาดขาดหายหายนะครับ ไหมตอนนี้ได้ยินเสียง ของพ่อไหมครับ ในคอมนะ โอเค อ่าต้องถาม ต้องถามคนนี้ อ่าโซเฟียโซเฟียได้ยินเสียงคุณเองไหม ถ้าได้ยินโอเคให้ครูดูหน่อย โอเคหน่อยโอเคหน่อย โอ โอเคอ่าแสดงว่าครูเหน่งได้ยินเสียงนะครับ อะไรครับครูอ้อน โอเคอ่ะต่อไปมาดูต่อเลยแล้วกันนี่นะ สองอยู่ในหลักหน่วยเพราะนั้นเราก็อ่านได้แค่สองเฉยๆครับ ทีนี้มาดูครับอ่ะหลักสิบมีเพิ่มมาแล้วเลขสี่อยู่ในหลักสิบนะ เลขสี่อยู่ในหลักสิบจำนวนนี้อ่านว่าอะไร ใครอยากอ่านครับยกมือขึ้นอ่าพี่บอสพี่บอสยกมือคนแรกเลยครับ บอสอนุสิทธิ์นะครับ
สี่ สี่สิบครับ
สี่สิบอ่าอ่านอ่านทั้งหมดเลยสิลูกอ่านจำนวนนี้เลยลูกนี่อ่านทั้งหมดเลย ได้เท่าไหร่ครับบอส
สี่สิบสองครับ
สี่สิบสองนะครับโอ้โหเก่งมากปรบมือให้พี่บอสครับเก่งเลยครับ สี่สิบสองนะครับขออนุญาตล็อก
นะคะ
นะครับ สักครู่ครูล็อกเสียงพี่บอสก่อนเอาละ เดี๋ยวจำนวนต่อไปนะจะได้ตอบกันนะครับ ต่อไป มีเลขเพิ่มแหละ นี่เลขห้าอยู่ในหลักร้อยครับ เพราะฉะนั้นจำนวนนี้นะจำนวนนี้นะ อ่านว่าอะไรใครจะตอบครับ เห็นมีโอ้ยมีตั้งหลายคนแน่เอาเอาพี่อูเนาะอ่าพี่อูคนอื่นเอามือลงได้ครับเอาพี่อู พี่อุ๊บเดี๋ยวนะครับ อูพูดเลยครับ เท่าไหร่ครับ ห้าอะไรนะครับ ห้าร้อยเหรอครับ
ห้าร้อยครับ
เออห้าร้อยห้าอยู่หลักร้อยมีค่าเท่ากับห้าร้อยใช่ไหมแต่อ่านทั้งจำนวนเลยจำนวนตรงนี้เลยครับได้เท่าไหร่ครับ
สี่สิบสองครับ
อ่าห้าร้อยสี่สิบสองอ่าพี่อูเก่งมากครับ ปรบมือให้พี่อูหน่อยทุกคน ใช้ได้เก่งนะครับเก่งอ่ะต่อไปเดี๋ยวเลขเพิ่มเลขเพิ่มไม่ต้องกลัว นี่มีเพิ่มอีกแล้ว เลขหกอยู่ในหลักพัน นะครับ ใครจะอ่าน พี่อูพี่อูยกยกมือมาอีกแล้ว <laughs> เอาใครจะอ่าน อ่านยกมือนะครับ มีใครเนี่ยเดี๋ยวก่อนใครจะอ่าน เห็นเห็นมือวิบวิบวับวับเต็มหน้าจอไปหมดตอนนี้ครับ อ่า กิกะไบต์ใช่ไหมน้องอะไรเอ่ย พอดีมัน มันเสียงมันมันภาพมันไม่ชัด
ชื่อข้าวแป้งอ่ะ
ที่ใช่ครับ ไบต์อ้าวตอบเลยครับน้องอะไรลูกน้องอะไรครับ
ข้าวแป้งค่ะ
ข้าวแป้ง
อ๋อข้าวแป้งนั่นเองอ่า ข้าวแป้งตอบมาเลยครับ
หกพันห้าร้อยสี่สิบสองค่ะ
ลืมกดอ้าวหกพันห้าร้อยสี่สิบสองเก่งมากครับผมรับปรบมือให้กับข้าวแป้งด้วยครับ
เปลี่ยนชื่อกันไม่ได้เปลี่ยนชื่อครูจำไม่ได้ว่าแล้ว
มาแล้วมายกมือเลยเสีย
มันไม่ได้ใส่ username
ต่อไป อีกหนึ่งตัว เออแต่ทีนี้เด็กๆสังเกตดูไหม มันจะมีเครื่องหมายเข้ามาคั่นตรงนี้นะครับเด็กๆเห็นเปล่า เห็นนะเขาเรียกว่าเครื่องหมายคอมมาเออหรือว่าลูกน้ำไม่ใช่ตัวหนอนนะครับเครื่องหมายลูกน้ำเวลาลูกๆไปเขียนจำนวนนะครับให้เอาขั้นทุกๆสามหลักนะฮะ เนี่ยหลักหน่วยหลักสิบ หลักร้อยใช่ไหมแล้วก็เอาคอมมาขั้นไว้ตรงนี้ ก่อนจะขึ้นหลักพันนะฮะ จริงๆไม่ใส่ก็ได้ลูกแต่ว่าถ้าเราใส่แล้วมันจะอ่านง่ายนะครับต้องเป็นเครื่องหมายคอมมานะโอเคนะครับอ้าว หกพันห้าร้อยสี่สิบสอง เขาแป้งอ่านไปเรียบร้อยต่อไปมีมาเพิ่มแล้วหลักหมื่น นะครับอ้าวใครอยากตอบตรงนี้ครับจำนวนเท่าไหร่ จำนวนเท่าไหร่มีหลายคนยกมือนะฮะเดี๋ยวก่อน เขาพยายามเอาเอาหลายๆคนเนาะเอาหลายๆคนนะครับใครอยากตอบยกมือขึ้น เดี๋ยวดูก่อน แป๊บนึงนะครับครูกำลังสแกนหาก่อนใครยกมือค้างไว้นะครับ อามีน้องกายเอาให้น้องกายตอบดีกว่าเอาโทษเรือมือลงก่อนนะครับให้น้องกายนะครับ กายตอบนะครับอ่านจำนวนนี้ครับ
เจ็ดหมื่นหกพันห้าร้อยสี่สิบสองครับ
โอ้ อ่านชัด อ่านชัดแจ๋วเลยนะครับ เจ็ดหมื่นหกพันห้าร้อยสี่สิบสอง เก่งมากครับเอาปรบมือให้น้องกายด้วย คาถาคาถาและจำนวนนี้ครับจำนวนนี้นะครับ คนที่ยังไม่ทันไม่ต้องเสียใจนะ <laughs> เอ้าคนแรกเลยเห็นเลยโซเฟียครับ
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพันห้าร้อยสี่สิบสองค่ะ
อ้อเก่งมากครับโซเฟียเก่งมากเลยปรบมือให้โซเฟียด้วยอ่านถูกต้องเลยครับเจ็ดแสนเอ้ยไม่ใช่เจ็ดแสนสิขอโทษลูกหนึ่งแสน เนี่ยอ่านตามเลขหลักตรงนี้นะหนึ่งแสนเห็นไหมเจ็ดหมื่นหกพันห้าร้อย สี่สิบแล้วก็สองนะครับโอเคแล้วครับมา เดี๋ยวต่อไปครูจะขึ้นให้อีกจำนวนหนึ่งนะครับ ใครอยากจะตอบให้รีบยกมือนะเพราะว่าเพื่อนเขาแย่งกันตอบเยอะนะครับ โอเค อ่ะหน้านี้มาแล้วนะ ดูครับมาแล้ว โซเฟียตอบยกคนแรกเลยนะครับเดี๋ยวลองดูลองดูคนอื่นก่อนเนาะ เออเน็ตก็ยกค้างไว้ตั้งนานแล้วครับ ครูจะตอบด้วยก็ได้นะครับตอนนี้เหลือเวลาอีกประมาณสิบนาทีนะครับ ประมาณสิบนาทีเจ้าอูจี้ก็ยกบอสก็ยกไมอี้ก็ยก เอาใครดี เอานี่เอาบอสก็ได้อ่ะคนอื่นเอามือลงก่อนนะครับเอาบอสอนุสิทธิ์นะครับอ่าอีกรอบหนึ่งเนาะ อ่ะบอสครับจำนวนเท่าไหร่ครับ
แปดแสนสองหมื่นสามพันสี่ร้อยสิบหกเฮ้ยห้าสิบหกครับ
เออแปดแสนสองหมื่น ตกลงบอสอ่านว่าแปดแสนสองหมื่นสามพันสี่ร้อย ห้าสิบหกโอ้โหเก่งมากครับบอสตบมือให้เลยครับ คนที่ไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะนี่นะเห็นไหมครับเวลาเขียนหลักแสนนะครับ จะต้องเอาคอมมามาคั่นไว้ตรง ระหว่างหลักร้อยกับหลักพันด้วยนะฮะเพราะว่า มันจะได้อ่านง่ายๆเนาะเออง่ายนั่นเองครับเอาอีกจำนวนนึงครับมา ใครเอ่ยลองดูนะ ปุ้มมาแล้วเฮ้ยสังเกตดูเนาะจำนวนนี้หลักร้อยมีเลขศูนย์หลักสิบก็มีเลขศูนย์หลักหน่วยก็มีเลขศูนย์ด้วย ใครตอบได้มั้งอืมเอาเอา ใครครับ <laughs> เอาคนอื่นเอามือลงก่อนให้พี่อูตอบก่อนอ่าให้พี่อูตอบก่อนนะครับ อ้าวอูครับอ่านว่าอะไรครับ
เก้าแสนแปดหมื่นเจ็ด พันบาท
เออเจ็ดพันศูนย์ร้อยศูนย์สิบศูนย์หน่วยใช่ไหมจริงๆใช่อ่าน ครับจริงๆจริงๆหลักร้อยมันเป็นเลขศูนย์ใช่ไหมครับหลักสิบก็เป็นเลขศูนย์หลักหน่วยก็เป็นเลขศูนย์ หลักไหนที่เป็นเลขศูนย์ไม่ต้องอ่านค่าหลักหลักนั้นก็ได้ลูกเนาะก็อ่านไปเลยครับ เก้าแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน ไปเลยก็ได้นะครับ มีอีกมีอีกมีจำนวน นะอ่ะเดี๋ยวให้ อ่ะต่อไป เอาใครจะตอบครับ <laughs> อ่าเดี๋ยวให้ให้มาอี้ตอบนะครับมาอี้ว่าเป็นตะคริวแล้ว เดี๋ยวคนอื่นได้ตอบนะมีหลายเลขนะครับเอามาอี้ตอบมา
ห้าแสนสองหมื่นหกร้อย
โอเค มาอี้ตอบว่า มาอี้ตอบว่าห้าแสนสองหมื่นหกร้อย ใครว่าถูกยกมือขึ้นใครว่าถูกยกมือขึ้นโอ้ข้าวแป้งตบมือข้าวแป้งก็ยกมือบอสก็ยกมือทุกคนทุกคนยกมือหมดเลยเก่งมากครับเอาปรบมือให้เจ้ามาอี้นะครับเก่งเก่งเก่ง โอเค มีอีกไหมจำนวนนี้ อ้าวลองดู มีอีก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 อ่าดูอ่ามีอีกใครอยากตอบยกมือขึ้น อยากตอบยกมือขึ้น เดี๋ยวครูไล่ดูก่อนนะใครอยากตอบ มีตั้งหลายคนนะยกมือค้างไว้หลายคนจะง่วงแล้วเนี่ยเออคนนี้ยังไม่เคยตอบเลย อ่า นิชาครับมาให้น้องนิชาตอบเดี๋ยวข้อต่อไปให้ออฟแอปตอบเนาะอ่านิชานิชาอ่านได้เท่าไหร่ลูก
สี่แสนเก้าหมื่นห้าพันสามร้อยสองค่ะ
โอ้โห เดี๋ยวนะครับ
ทำไมเงียบ
แป๊บนึง
ไม่รู้
เสียง เดี๋ยวคุณเองจะไปล็อกเสียงน้องนิชาก่อนโอเคครับเก่งครับอ้าวปรบมือให้นิชาด้วยถูกต้องครับผม และอีกหนึ่งคนเมื่อกี้เห็นยกมือค้างไว้พอดีคุณเห็น ไม่ได้ไล่ดูนะครับออฟแอป นี่ ตัวเลขนี้ครับ แต่อะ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 เขาบอกว่า can you read this number in English Can you read this number in English คุณอ่าน เลขนี้เป็นภาษาอังกฤษได้ไหม ออฟแอปลองดูนะ ออฟแอปลองดูนะครับ เลขนี้เลยครับนี่ เอาเป็นภาษาอังกฤษเลยนะเอาออฟแอปลองอ่านดูสิลูก ออฟ ออฟแอปตะโกนถามพี่แอมละพี่แอมเก่งนะเออให้พี่แอมกระซิบก็ได้นะเออพี่แอมอยู่ข้างๆคุณเองเห็นอยู่นะครับ เอาออฟแอป ออฟแอปอ่านได้ไหมเอ่ย อ่านได้ไหม อ่านได้ไหม อ่าออฟแอปบอกว่าเดี๋ยวหนูขอเวลาหนึ่งวันพรุ่งนี้หนูจะมาตอบใช่ไหม แล้วคนอื่นนะครับอ่านได้ไหมเอ่ย ลูกอ่านได้ไหม เป็นภาษาอังกฤษนะ Can you read this number in English เป็นภาษาอังกฤษนะลูกนะ <laughs> ใครอ่านได้บ้าง ไม่ได้เลยเหรอเออถ้าไม่ได้เอางี้สิ พรุ่งนี้เดี๋ยวครูจะมาสอนให้เราอ่านเป็นภาษาอังกฤษนะเพราะว่าวันนี้เราอ่านเป็นภาษาไทยครูเชื่อว่าทุกคนอ่านได้อยู่แล้วครับ เนาะวันนี้ยังไม่มีการบ้านนะแต่ว่า พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้อาจจะมีการบ้านให้ทำนะ โอเคนะครับก็ได้ความรู้เดี๋ยว ตอนตอนค่ำๆนะครับจะมี คลิปเป็น YouTube ที่เราเรียนนี่แหละใครอยากทบทวนอะไรก็สามารถเปิดเข้าไปดูได้นะลูกนะ โอเคนะครับฝากไว้นะนี่ลูกจดไว้เลยนะ หกแสนเจ็ดหมื่นสามพันสามร้อยเจ็ดสิบห้านี่นะครับ อ่านเป็นภาษาอังกฤษได้ว่ายังไงจดไว้เลยนะครับจดไว้เลยนะแล้วพรุ่งนี้ถ้าใครอ่านได้จะให้อ่านให้ฟังนะครับ โอเคอ่ะวันนี้เดี๋ยวเราพอเท่านี้ก่อนนะสำหรับ ตรงนี้นะครับ ใครมีคำถามไหมเพราะว่าตอนนี้เราเหลือเวลาอีกสองนาทีครับ มีคำถามยกมือได้ครับ มีไหมเอ่ย มีไหมไม่มีมีใครอยากจะพูดอะไรกับเพื่อนไหมครับความในใจ มีมีน้องอะไรโบนัสแกะขนมมากินละโบนัสเอาขนมอ๋อไม่ไม่ใช่กล่องขนมขอโทษลูกกล่องดินสอ <laughs> คุณนึกว่าเป็นกล่องขนมเออเอาใครอยากจะบอกอะไรเพื่อนๆไหมยกมือได้นะจ๊ะลูก บอกได้นะครับเหลือเวลาอีกประมาณหนึ่งนาทีครับ บอกได้ไหม โอเคถ้าถ้าไม่มีบอกอะไรนะครับพรุ่งนี้ก็ตรงเวลานะลูกบ่ายสามนะครับ แล้วก็จำนวนตัวเลขที่คุณครูฝากไว้นะครับ ใครสามารถอ่านเป็นภาษาอังกฤษได้นะรวมถึงออฟแอปด้วยนะออฟแอปต้องมาตอบคุณครูนะครับ ว่าตัวเลขที่ให้ไว้ล่าสุด มันอ่านเป็นภาษาอังกฤษได้ยังไงนะครับโอเคนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็คิดว่าสมควรกับเวลาแล้วอ๋อมีมีคนแชทมาด้วยแหละ มีคนถามมีการบ้านกี่อย่างคะ ยังไม่รู้ครับมาเฟีย <laughs> โซเฟียครูยังตอบไม่ได้นะการบ้านมีกี่อย่างอาจจะเยอะก็ได้นะ <laughs> ยังไม่ได้ทำเดี๋ยวเดี๋ยวคืนนี้จะทำนะครับโอเคนะครับอ้าว ถ้าไม่มีอะไรแล้วก็ ก็เท่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้บ่ายสามเราก็กลับมาเจอกันใหม่นะครับสวัสดีก็ สวัสดีนะครับเด็กๆทุกคนสวัสดีครับก่อนเร็วสวัสดีครับ